งจึงมีองค์ประกอบที่สำคัญยิ่งของ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายกำรบเสาวคน นายผู้เข้าร่วมโครงการปลูกป่าชายภูมิพลอดุลยเดชที่เคารพรักทุกท่าน
อดุลยเดชในวันนี้สถานการณ์อยู่ในอัตราค่อนข้างสูงตำรวจ
ภูธรจังหวัดสงขลา2สถานีบนเกาะยอ บัดนี้ได้เวลา2เพื่อปลูกฝังสร้างจิตสำนึกการ
ในการที่จะพัฒนา เกาะยอ
3เพื่อเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติ
นี้นะครับได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธี
ที่มาร่วมโครงการ
มีความห่วงใยเป็นอย่างยิ่งในปัญหาความอาทิ ช่วยกรองน้ำเสียที่ไหล
แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับการนำต้นกล้าหรือต้นโครงการ
ไม่เป็นไรเป็นลงพร้อม
หญิงนะครับฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลานะครับได้ส่งต้นกล้าให้ท่านนะครับเพื่อ
เห็นไหมเลนนี้มันใกล้ไม่ได้
เพื่อเปิดรับต้นกล้าในวันนี้นะครับ ส่วน ดินสามารถใช้ดินนะครับดินณ สถานที่แห่งนี้เทศบาลตำบลเกาะยอ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ครูสมานสอนเด็กยังไงไม่มีใครกล้าพูดไม่ได้แสน ในจุดที่เราได้กำหนดไว้นะครับ คุณครูมาแล้วก็ให้ลูกๆอุ้มต้นไม้แล้วก็บันทึกน้ำคือ หน่วย ปฏิบัติการ เรามาเที่ยวเกาะยอหรือเรามา การลงต้นกล้าริมทะเล ครับตำรวจทั้งหมดนะครับเรานะครับทางด้านออกทาง ฝั่งซ้ายมือของ ครับ